มื้อนี้สาวอีสานบ้านทุ่งก็สิตำบักกะท้อนสู่กินเนาะค่ะ อันนี้บักกะท้อนเราปอกเปลือกแล้วก็สับแล้วก็เอาลงครกไว้แล้วเรียบร้อย บัดทีนี้ต่อไปเราสิใส่บักค้อ บักค้อนี่เราก็แกะปอกเปลือกแล้วเรียบร้อยค่ะ ใส่ลงไปเลย พอดีว่าได้บักค้อมาค่ะ ตาแซ่บตาแซ่บเด้อ ฤดูกาลนี้มันเป็นฤดูกาลของบักค้อเนาะค่ะเนาะ หน้าไร่หน้านานี่หน้าฝนบักค้อออกดีอย่างขนาดเลย ก็เลยต้องจัดซะหน่อย เราใส่ปลาร้าลงไปค่ะ ถ้าเป็นปลาร้านี่ปลาร้าใส่ส้มตำปลาร้าตวงนี่แฮ่งดีน้ำตาล ใส่ลงไปเลย แล้วก็พริกป่น มักเผ็ดมักบ่เผ็ดใส่ตามใจผู้กินไปเลยค่ะ อืม แล้วก็ตามด้วยผงนัว นี่คือต้องใส่แหน่จักหน่อยหนึ่งเพื่อความแซ่บ ยั่วให้เข้ากันเลยค่ะบัดทีนี้ อืม โชยมาเลย น้ำลายแตกค่ะ น้ำลายแตก ตำให้เข้ากัน เพื่อความแซ่บความนัวค่ะ อื้อหือ กินโชยมาเลยค่ะ กินโชยมาเลย ซิมค่ะซิม บักค้อ บักค้อนี่มันก็สิส้มจี๊ด แต่ว่าบักกะท้อนนี่ มันเปลือกมันเนี่ยกับเนื้อ เนื้อตรงเนี้ย มัน มันส้มแต่ว่ามันก็สิมีความฝาด อืม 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 แซ่บแซ่บแซ่บค่ะ อืม พร้อมเสิร์ฟได้เลย ป๊าดติโถพี่น้องเอ้ย น้ำลายแตกเลย แซ่บนัวแซ่บนัวแซ่บนัว ตำบักกะท้อนใส่บักค้อ อืม ไปค่ะ ไปกินนำกัน เดี๋ยวสิเอาตำกะท้อนนี่ไปสู่ยายจันกินเนาะค่ะ เดี๋ยวสิย่างไปบ้านยายจัน แซ่บๆกันไปเลย บ้านยายจันก็บ่ไกลค่ะอยู่ใกล้ๆกันนี่ล่ะย่างไปคราวเดียว ผู้เฒ่านั่งตำหมาก
เพราะว่ามันไม่ได้อีก
ตำบักกะท้อน เอาตำบักกะท้อนมาสู่กิน ยายจันไปไส ไปอันนั่นกับพันได้มา มายาย กินตำกะท้อน อัน บักกะท้อนนางแอมได้มาหักบ้อนบ่ค่อยนั่นปานใด
เลยบ่ยำให้มันนั่นนะเถอะ
กันที่เราได้ยำ
เขาก็มีแขว
เว้นอีเว้นตามมานะ
เจ้าของก็บ่มีแขว
โอ้ยน้ำก็ฉัน
มันสิน้ำลายออกเนาะพวกนี้
เอามากินยาย
อืมนะ
เอาขวดน้ำไป
หมักยอห่อไข่
ไม่ย้ายเห็นตำกระดอนน้ำลายเลย อืม มะข้อไม่เป็นมะข้อกะโหลก
พ่อกระดูก
อืม
เอาขวดน้ำก่อนยาย
ว่าสิมาส่อง ย้ายเข้าที่มีคน บ่มีคน แล้วก็สิคอยอยู่ดอก
นะ
เอาสู่พากันมาเลยดิว่าสิมายามบ้าน
มาเมื่อวานไง
ฮะ
มาเมื่อวาน
ว่าว่ามายามบ้านซื่อติ
เขา
ใจเมื่อไหร่นะ
อีเว้นกันกินกันเนาะ
กินแล้วเขาเขียวดีเขากำลังกิน
อืม เขา หน่วยใหญ่เนาะเขาเฮ็ดเนาะ
จะเฮ็ดน้ำยาขนมเส้นยัง
ไก่โอ้อันปลาทูเนาะอัน ปลาไก่กันใส่
เป็นยายเห็นตากระท่อนน้ำลายแตก ฉันว่าฉันเลยหาหมู่กินแล้วยังสิแซ่บกินส้มอ่ะ
จังสิว่า แต่พอมันตัว